สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาการงานอาชีพนะคะ กับ อี พี ที่หก ในบทที่ห้านะคะ เรื่องงานธุรกิจและอาชีพค่ะ อ่ะ เรามาต่อเลย เมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของความสำคัญของอาชีพนะคะ วันนี้เราจะมาพูดต่อว่าอาชีพก่อให้เกิดผลผลิตและบริการเพื่อตอบตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ผลผลิตคืออะไร ผลผลิตก็ได้แก่อาหาร เครื่องดื่มนะคะ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เครื่องสำอาง ยารักษาโรค สิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้าน รถยนต์ รวมไปถึงอาคารบ้านเรือน อันนี้เราเรียกว่าผลผลิตนะคะ เห็นไหมคะ อาหารนะคะ เครื่องนุ่งห่ม เครื่องสำอาง เครื่องใช้ไฟฟ้า ยานพาหนะนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นผลผลิตที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ ในการดำรงชีวิตประจำวัน ต่อมาค่ะ เรามาดูบริการกันบ้าง บริการก็ได้แก่ร้านตัดผมนะคะ ร้านซักรีด ร้านซ่อมรถนะคะ ซ่อมรองเท้า อ่า รถโดยสารประจำทาง รวมไปถึงคลินิกรักษาโรคนะคะ อันนี้เราเรียกว่าสถานที่ให้บริการนะคะ ทำมาเพื่อตอบสนองความต้องการของเรา อำนวยความสะดวกสบายให้กับเรานะคะ อ่า ทีนี้มาดูกันต่อ ความสำคัญของอาชีพนะคะ ที่มีต่อประเทศ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูพูดถึงความสำคัญอาชีพที่มีต่อตนเองนะคะ ที่มีต่อท้องถิ่น ทีนี้ก็จะขยายวงกว้างขึ้นมา ก็คือความสำคัญที่มีต่อประเทศ ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ อาชีพมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้านะคะ เพราะเมื่อบุคคลมีอาชีพมีรายได้ รัฐบาลจะจะจัดเก็บรายได้ส่วนหนึ่งจากบุคคลเหล่านี้ในรูปแบบของภาษีนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ถ้าเราไม่ทำงานเนี่ย เราก็จะไม่มีภาษีหมุนเวียนถูกไหมคะ ถ้าเราไม่มีภาษีเราก็จะไม่มีงบประมาณในการพัฒนาประเทศชาติ ถนนหนทาง น้ำไฟนะคะ เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ย ที่ทางรัฐจะต้องจัดให้เราก็ต้องใช้ภาษีจากเรานั่นเองนะคะ อ่า นะคะ ถ้าเรามีภาษีที่ดีเนาะ มีเงินหมุนเวียนภายในชาติ อำนวยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นภายในประเทศของเราค่ะ ต่อมาอ่าครูก็มีคำถามนะคะ พัฒนากระบวนการคิดให้นักเรียนทำห้าข้อเนาะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่าชุมชนมีอาชีพใดบ้างที่เป็นอาชีพเกี่ยวกับการบริการ อันนี้นักเรียนตอบได้เยอะแยะเลยนะคะ ครูตอบมาเป็นแนวทางให้สามอาชีพด้วยกัน ร้านขายของ ร้านซ่อมรถ ร้านตัดผม ซึ่งจริงๆเนี่ยอาชีพบริการที่ในท้องถิ่นเราเนี่ยเยอะกว่านั้นมาก นักเรียนสามารถเขียนเติมลงไปได้เลย วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อะไรอย่างเงี้ย เขียนได้เลยนะคะ ที่เป็นให้บริการเนาะ อันที่สองนะคะ อาชีพมีความสำคัญต่อตนเองอย่างไรนะคะ อ่า ช่วยให้เราทำไมคะ มีรายได้ มีใช้จ่าย เงินใช้จ่ายหมุนเวียนในครอบครัว ดูแลคนในครอบครัวได้ ดูแลตนเองได้ อันนี้นักเรียนตอบได้หลากหลายเลยนะคะ ในข้อที่สอง ข้อที่สามนะคะ อาชีพมีความสำคัญต่อท้องถิ่นอย่างไรนะคะ ทำให้คนไม่ย้ายถิ่นฐานนั่นเอง ถ้าในท้องถิ่นเรามีอาชีพมีแหล่งทำมาหากิน คนก็จะไม่ย้ายถิ่นฐาน ไปประกอบอาชีพที่อื่นนะคะ แต่ในบางจังหวัดเนี่ยที่แบบว่าเกิดสภาวะแล้งอย่างเงี้ยนะคะ ทำนาไม่ได้ คนก็จะอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาในเมืองกรุงเนาะ เพื่อที่จะมาหางานทำหารายได้เสริม อ่า ประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าภายในท้องถิ่นของเราอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งทำมาหากิน คนก็จะไม่ย้ายถิ่นฐาน ก็จะอยู่ที่บ้านของตัวเองนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ถ้าคนในประเทศไม่ประกอบอาชีพจะมีผลต่อประเทศอย่างไร โห อันนี้นะคะ ประเทศชาติจะยากจน ไม่มีการพัฒนา ไม่มีเงินหมุนเวียนภายในประเทศชาตินะคะ ไม่มีภาษี แทบจะไม่มีอะไรเลยเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ นักเรียนสามารถตอบได้หลากหลายเยอะมากมายเลยนะ เหตุผลของข้อนี้นะคะ ข้อที่ห้านะคะ เมื่อเติบโตขึ้นนักเรียนจะประกอบอาชีพอะไร เพราะเหตุใดนะคะ อันนี้ครูไม่ตอบให้ ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามลงมาเองเลย ว่าลึกๆในใจเราแล้วเนี่ย เราอยากประกอบอาชีพอะไร เอาความฝันนะคะ อย่าบอกว่าหนูยังไม่รู้เลย หนูต้องรู้แล้วนะ อ่า โตแล้วต้องบอกตัวเองได้แล้วนะคะ ว่าเราอยากมีอาชีพอะไร อยากเรียนต่ออะไรนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยควรจะมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ เพื่อที่จะได้ชัดเจนในการเรียนต่อนะคะ อ่า ข้อห้าให้นักเรียนตอบเองได้เลยจ้ะ ใครที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถถ่ายรูปส่งมาได้ที่ ไลน์ Official เดิมของครูเลย ส่วนใครนะคะ ที่ต้องการติดตามงานย้อนหลังก็ดูได้ในช่อง YouTube ของครูเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ